แผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านบึงวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สอง โรงเรียนบ้านบึงวิทยาตั้งอยู่ที่หมู่ เก้า ตำบลตะคร้ำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สภาพปัจจุบันนักเรียนณ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดสิบสอง คน แผนด้านการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ เป้าหมาย หนึ่ง การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อา ที อยู่ในระดับดีมากหรือดี สอง การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที อยู่ในระดับดีมากหรือดี สาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต อยู่ในระดับสูงกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การดำเนินงานที่สำคัญด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านบึงวิทยามีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ ประเมินและทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อให้การนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้มีสัมฤทธิผลมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ด้วยการพัฒนาการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามช่วงวัย ส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม New Deal ที วี มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้นครูไม่ตรงสาขาวิชาที่สอน สอนซ่อมเสริมโดยทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมการเรียนรู้จากสื่อออนไลน์เช่นบทเรียนออนไลน์วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีของสสวท การนิเทศกำกับและติดตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนของโรงเรียนบ้านบึงวิทยามีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ ผู้เรียนระดับก่อนประถมศึกษามีพัฒนาการทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาที่สมดุลเหมาะสมกับสังคมวัยและเรียนรู้อย่างมีความสุขโดยการจัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้กับผู้ปกครองเพื่อให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการตามวัยปลูกฝังผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสารวมทั้งมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและห่างไกลยาเสพติดโดยการประสานความร่วมมือและเข้าร่วมโครงการกับหน่วยงานต่างๆเช่นส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมไทยทรงดำในท้องถิ่นเข้าร่วมโครงการครูแดกับสถานีตำรวจประสานสาธารณสุขในการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพประสานความร่วมมือกับวัดในการสอนธรรมศึกษาและจัดค่ายคุณธรรม ด้านการบริหารงานบุคคลโรงเรียนบ้านบึงวิทยาให้ความสำคัญในการดำเนินการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาถือเป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานที่ตอบสนองภารกิจของสถานศึกษาให้เกิดความคล่องตัวอิสระภายใต้กฎหมายระเบียบเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถมีขวัญกำลังใจได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติมีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาโดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้ครูพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่องในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบที่หลากหลายโดยการเข้าร่วมอบรมกับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง พัฒนาครูให้สามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยการประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ทันสมัยมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สาม ส่งเสริมให้ครูมี ไอ ดี Plan ที่เป็นระบบมีคุณภาพและนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม สี่ ส่งเสริมบุคลากรในการประเมินวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ ดี พี เอ ห้า สร้างขวัญกำลังใจให้กับครูที่มีความตั้งใจและรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถด้วยการยกย่องชมเชยและมอบรางวัลในโอกาสต่างๆ หก ประชุมปฏิบัติการเพื่อติดตามการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้านการบริหารทั่วไป สถานศึกษามีความสะอาดปลอดภัยและมีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่ง มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้เหมาะสมกับสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนและสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและมีความปลอดภัย สาม สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูนักเรียนและชุมชนโดยจัดให้มีกิจกรรมร่วมกัน สี่ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของโรงเรียนต่อชุมชนและสาธารณะ ห้า จัดระบบมาตรการการรักษาความปลอดภัยและควบคุมดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้รับผิดชอบอย่างเคร่งครัด หก กำหนดแผนดำเนินงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการใช้และบำรุงรักษาอาคารสถานที่โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและนักเรียนไทยสุขภาพดีในแผนปฏิบัติการประจำปี เจ็ด ปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านบึงวิทยาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมได้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและตัวแทนชุมชนทำให้การดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปีมีความครอบคลุมและตรงตามความต้องการของทุกฝ่ายมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กการจัดการงบประมาณที่มีข้อจำกัดจำเป็นต้องมีการวางแผนที่รอบคอบเพื่อให้ใช้งบประมาณและทรัพยากรที่มีอยู่มีประสิทธิภาพสูงสุด